ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการ หลักใจสุขใจกับพระมหาธนเดชธรรมปัญโย เช่นเคยที่อาตมาภาพจะได้นำข้ออรรถข้อธรรมส่งท่านทั้งหลาย ให้เข้านอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้ ไม่มีอะไรที่สำคัญไปยิ่งกว่าการพักผ่อนคือการนอนอีกแล้ว เมื่อหลับสนิทจิตของเราก็จะสงบเมื่อจิตสงบตื่นขึ้นมาก็พร้อมกับ มีกำลังกายกำลังใจโดยเฉพาะกำลังแห่งใจ ที่จะต้องต่อสู้เผชิญกับ วิกฤตสถานการณ์ต่างๆที่เราจะต้องบริหารจัดการ ภายใต้ ความเข้มแข็งภายในความมั่นคงภายในนั่นก็คือในเรื่องของจิตใจ จิตใจของเราจะมั่นคงได้ก็ต่อเมื่อมีกำลังแห่งใจ กำลังแห่งใจเกิดขึ้นได้จากการนอน ฉะนั้น การนอนจึงเป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จ นำไปสู่เรื่องราวดีๆในชีวิตหากท่านทั้งหลายได้พักผ่อน ได้เต็มที่ ฉะนั้น ในมงคลธรรมนำชีวิตเราได้เดินทางมาถึงในข้อที่สิบ ที่ว่าด้วยสุภาษิตาจยาวาจา คือวาจาสุภาษิตข้ออรรถข้อธรรมที่ว่าด้วยลม เป็นมงคล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดที่ดีๆเนี่ยก็ เป็นมงคล คำพูดดีๆในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าวาจาสุภาษิต ฉะนั้นวาจาสุภาษิตนั้น จะมีองค์ประกอบอย่างไร ถึงจะเป็นวาจาสุภาษิตซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะพูดดีแต่เพียงอย่างเดียว ตั้งแต่มงคลข้อที่หนึ่งมา จำได้ไหมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ติดตามฟังอยู่เป็นประจำทุกค่ำคืน มาตั้งแต่ไม่คบคนพาลอเสวนาจะพาลานางบัณฑิตานันจะเสวนา คบคน คบไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชานะ ปฏิรูปเทสวาโสจบุเพจกตาปุญญาตาอยู่ในประเทศที่เหมาะที่ควรอยู่ในสถานที่สิ่งแวดล้อมที่ดีงาม มีบุญเก่าสั่งสมบุญเก่ามาตั้งตนไว้ชอบ เลื่อยมาจนถึง พาหุสัจจันจสิปัญจวินโย การเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา พาหุสัจจันจะมีศิลปะแล้วก็มีวินัยวินัยโยจะสุสิกขิโต เรื่อยมาจนถึง วาจาสุภาษิตเป็นมงคลข้อที่สิบแล้ว ข้อที่ว่าด้วยลม ในบรรดาลมทั้งหลายนั้นไม่ว่าจะเป็นลมบกลมทะเลลมไต้ฝุ่นลมสลาตันซึ่งเป็นที่ล่ำลือหนักหนาว่า ร้ายแรงมาก แต่ก็ยังเบากว่าปากกว่าลมปากของคน ลมปากของคนนั้นจึงมีฤทธิ์รุนแรงมากหากดีก็จะดีประเสริฐก็อยู่ที่คำพูดหากจะร้ายก็ร้ายอยู่ที่ลมปากนี่แหละเพราะฉะนั้นวาจาสุภาษิต คำพูดที่เป็นมงคล ทั้งแก่ผู้พูดและก็ผู้ฟัง ฉะนั้น พูดดีพูดที่เป็นสุภาษิตก็ไม่ได้หมายความว่าจะพูดเพราะ พูดคำคมพูดเข้าที่ไม่ใช่ดีแต่เพียงเท่านี้แต่มันจะต้องดีโดยละเอียด ดีหลายๆชั้น เหมือนอย่างเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ย งามไม่ใช่งามอยู่แต่เพียงแค่ใส่เท่านั้น ผ้าก็งามแบบก็งามช่างก็งามฝีมือก็ดีอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นคำพูดคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินได้ฟังมาจะต้องไตร่ตรองพินิจพิจารณาว่าคำพูดก็ดีแล้วอ๋อเรื่องก็ดี ผู้พูดก็ดีมีเจตนาดี จึงจะเป็นวาจาสุภาษิต ถ้าดีแต่พูดอย่างอื่นไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่เป็นวาจาสุภาษิต มีแต่ดีแต่พูดแต่เพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นส่วนประกอบที่เป็นสุภาษิตห้าประการ หรือที่เรียกว่าองค์ประกอบของคำสุภาษิตห้าประห้าประการนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคำพูดที่ถูกกาลเทศะ ข้อที่สองคำพูดที่เป็นคำจริง สามคำสุภาพ สี่คำพูดที่มีประโยชน์ห้าคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา ฉะนั้นคำพูดที่เราจะพูดไปในแต่ละครั้งต้อง พินิจพิจารณายับยั้งชั่งใจก่อนว่าถูกกาลเทศะไหม เป็นคำจริงไหมสุภาพไหมมีประโยชน์ไหมประกอบด้วยเมตตาไหม คำพูดที่ประกอบด้วยเมตตามีประโยชน์เป็นคำพูดที่สุภาพเป็นคำจริงแต่ไม่ถูกกาลเทศะก็ไม่ได้นะ คนป่วยนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลเราไปเยี่ยมก็เอาละเยอะโยมที่นอนอยู่ก็ ตั้งใจฟังเทศนะ อาตมาจะเทศเรื่องนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ชาติหน้าหลังจากตายแล้วไปไหนนี่คนกำลังนอนป่วยอยู่นี่อย่างนี้ไม่ถูกกาลเทศะ ฉะนั้นต้อง มี คำอยู่สามคำก็คือ ที่จะให้เราพินิจพิจารณาก็คือจังหวะ เนี่ยจังหวะคือกาลเทศะนั่นแหละ คำพูดคำพูดคำจริงไหมสุภาพไหมมีประโยชน์ไหมสุดท้ายก็เจตนาจังหวะคำพูดเจตนาเจตนาประกอบด้วยเมตตาไหม วิธีดูว่าคำพูดนั้นเป็นสุภาษิตหรือไม่ก็ให้พิจารณาดูว่า เวลาที่ฟังใครพูดนะดูว่า เขาพูดถูกกาลเทศะไหม เมื่อดูแล้วก็ดูเข้าไปอีกถ้อยคำที่เขาพูดคำพูดเนี่ยพูดออกมาเนี่ยดีไหม เอาดีถูกกาลเทศะและเจตนาของเขาเนี่ยดีไหมเพราะฉะนั้นดูจากข้างนอกเข้าไปข้างใน ในทัศนะของพระพุทธศาสนา นิยมความจริง เฉพาะคำพูดนั้นเนี่ยคำพูด ที่ถือว่าดีหรือถูกต้องทุกๆกรณีจะต้องมีความจริงเป็นหลักนี่คือหลักของพระพุทธศาสนาเลยนะ คำพูดที่ไม่จริงอย่างเดียวจะพูดอย่างไรอย่างไรก็เอาดีไม่ได้ถ้ามันเป็นคำไม่จริง แม้จะประดิษฐ์ประดอยคำพูด อย่างไร ก็จะฟื้นความเป็นสุภาษิตไม่ได้ ถ้าต้องการให้คำพูดของเรานั้นเป็นสิริมงคล จะต้องพูดคำจริง พูดด้วยความจริงใจ พูดด้วยความเมตตา คือเวลาสวดมนต์ให้พรเนี่ย จะสังเกตเลยว่าพระเราจะอ้างวาจาสัตย์ สัจจะเอเตนะสัจวัชเชนะด้วยสัจจวาจานี้ ฉะนั้นวาจาที่เป็นสัจจะนอกจากจะเป็นอุดมมงคลแล้ว สำหรับคนพูดแล้วยังเป็นคำที่มีฤทธิ์มีเดชอยู่ในตัว ฉะนั้นการที่จะ มีมงคลก็ต่อเมื่อเราต้องปฏิบัติมงคลก่อน เหมือนอย่างเรามีตะเกียงนี่มีตะเกียงแต่ว่าได้แสงสว่างแต่เราเราไม่ลืมตารับแสงเนี่ยมันก็ไม่ได้ ฉะนั้นคำสุภาพ คือคำพูดที่ ออกมานั้นเป็นคำสุภาพเกลี้ยงเกลาละมุนละไมราบเรียบซึ่งคำสุภาพก็ตรงกันข้ามกับคำหยาบ คำหยาบก้านหยาบคายนี่มันละเคืองฟังแล้วมันไม่สบายเหมือนผ้าที่มันขรุขระ คำด่าอย่างเงี้ย พูดให้คนอื่นต่ำลง เขาเป็นคนดีๆก็หาว่าเขาเป็นหมาอย่างนี้ไม่ได้อันนี้คำคำด่าคำประชด พูดยกให้สูงเกินเหตุประชดอย่างโน้นอย่างนี้คำกระทบเนี่ย คำพูดแดกดันคำพูดต่ำคำพูดสบถเนี่ยด่าหาอะไรอย่างนี้ขึ้นอีมึงกูเพราะฉะนั้นคำพูดของคนเราก็เหมือนกัน ยิ่งหยาบก็ยิ่งต่ำเราก็นึกดูดีๆก็ได้คำพูดบางคำที่เราพูดกันตามท้องไร่ท้องนาขึ้นกูขึ้นมึงเวลาเข้าสังคมนั้นๆเราจะไม่พูดกันนะ ฉะนั้นคำพูดที่พูดเมื่อยังไม่ถึงเวลาที่ควรพูดเหมือนกับ ลูกกระสุนที่ยิงก่อนที่นกจะมาจับบนกิ่งไม้ ฉะนั้นคนฉลาดนั้น ไม่ใช่เป็นแต่ พูดได้เท่านั้นแต่สิ่งสำคัญจะต้อง นิ่งเป็นด้วย ฉะนั้น วาจาสุภาษิตที่เป็นมงคล รวมความว่า ท้ายที่สุดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดดีพูดเก่งพูดถูกกาลเทศะแต่นั้นหมายถึงว่าการที่เป็นผู้นิ่งได้ในโอกาสที่ควรนิ่งพูดในโอกาสที่ควรพูด พูดให้ มีคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตาเป็นคำพูดที่ไม่ทำร้ายใครไม่ดึงใครให้ลงต่ำ และเป็นคำพูดที่จริงและก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้น ลม ของเราเนี่ยก็เข้าทางปาก เพราะฉะนั้นอะไรดีๆนี่ก็เข้าทางปาก เพราะฉะนั้นมีของเสียก็จะออกอีกทางส่วนหนึ่งของอวัยวะเพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรก็ขอให้ระลึกตรึกนึกดูตามองค์ประกอบส่วนที่เป็นสุภาษิตเหล่านี้จะได้เป็นมงคลสำหรับชีวิตแก่ตัวแก่ตนโอกาสดีๆความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็จะก่อกำเนิดเกิดกับท่านทั้งหลายทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร